ดูดูออกแกนสิทำเป็นนั่งลอยมันไหลให้ท่านพี่ของสาข้าเองก็ไม่เชื่อหรอกว่าเมียฉันเลยแบบมันจะจงรักภักดีท่านพี่จริงๆนั่นสินะยังไงฉันเลยก็ยังเป็นฉันเลยมันก็เป็นได้แค่นั้นแหละเออท่านหญิงเหมือนกระหม่อมจะได้ยินเสียงใครชับะ อีก้านหนึ่งอืมวันนี้มันช่างสงบไม่ันศากนโยเดียเอาพระแสงดาบไลายฟันนางสนมอีกแล้วจุก่าอีกแล้วหรือเจ้าทำแบบนี้คนที่นี่จะไม่เชื่อใจเจ้าเอาได้นะอโยเดียข้าไม่สนข้าปกป้องศักดิ์ศรีของข้าในเมื่อข้าเป็นเมียเจ้าแล้วข้าก็ต้องถูกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมสิ ยอมรับแล้วเรืร่องเขาเจะเป็นเมียของข้านะฮะดอ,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 อยแน่เจ้าหงสากลาดียังไงมร้อยขาพูดคำนี้ฮะวันนี้แหละข้าจะเอากระแสฟันคอจ้ใหคขานไปเลย <c oughs> จจเพราะแบบนี้ไงข้าถึงรักเจ้านะนาเนง้นไปเล